อ่ะสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนเลยนะฮะ วันนี้เราอยู่ไหนครับ คุณทศกัณฐ์
ดรีมเวิลด์โลกของดรีมมี่
ดีเวิลด์ เรื่องของดีมี่ วันนี้เรามากับใครบ้างฮะ มีกี่คนวันนี้ วันนี้มีดิมมี่ทศกัณฐ์มายาลาบ อันนี้คุณเดช
คือที่กำลังสงสัยก็คือ เวลาไอ้เหี้ยนี่มันกี่โมงอีกยาวแล้วห้าโมงแล้ว มันจะปิดอยู่แล้วไอ้สัตว์มาเที่ยวอะไรเนี่ย
กี่โมงถามไปกี่โมง
ปิดทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่ง เฮ้ยมันโหยตั้งสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง
เออยังมีเวลาให้เที่ยว
ตากล้องอย่าลืม
แล้วก็อันนี้แป๊บ
แบบ
ใช่พี่ผมชื่อแฟบจริงๆใน game อ่ะ
วันนี้เราก็
น่ารักจริงๆ
จะมา เอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะวอกแตกวอกแตน
มาวักแตกวักแตนกันนะ
แฟบที่หกตัวเลยนะ
ความต้องการของใครนะความต้องการของใครคนนี้
เครื่องไหนแรงสุดพากูไปหน่อย
ก็เลยแรงสุดโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่สงสารตากล้องหน่อยพี่
เออก็
เฮอริเคน
เฮอริเคนเลยเหรอวะ
มาไหม
ผมก็เคยมาประมาณสองรอบในชีวิต
ชีวิตนะ
นี่ก็จะเป็นรอบที่สาม
นี่นี่ดูหน้ากูไม่เคยมา
<laughs> ไม่เคยมา ฮะ ไป จัดหนักๆให้ทศกัณฐ์หน่อยฮะ
ดูดิว่าใครจะอ้วกแตกบ้างวะ
เออ
เออ อยากเห็นจังเลยเนี่ยคนอยากเล่นน่ะ
อ่ะไป่ะ ใครเป็นไกด์นำทางเลย
เป็นไกด์เอง
อ่ะ ดิมมี่เป็นไกด์ ไกด์นะไม่ใช่ไก่
ไก่ด้วย
<laughs>
แล้วทำไมต้องมีไอ้น้ำเนี่ย
ตกเย็นๆก็เริ่มบรรยากาศก็น่าจะดี เริ่มดีแล้ว ไม่ร้อนมาก
เราจะไปสร้างแลนด์มาร์คกัน
กำลังโอเค นี่ดูแผนที่ก่อน ดูป้ายก่อน
บอกว่าเฮอริเคนตรงไป
เราจะไม่เฮอริเคนใช่ไหม
เนี่ยตรงไปดิ
<laughs> ตรงไปก็ตรงน้ำเลย
เนี่ยก็อาจจะตรงลงไป
ตรงไป
ตรงไปก็ลงน้ำ
นี่นะไอสัตว์ไม้ปลาช่อนนี่
ถ่ายรูป
<laughs> อ่ะ
แล้วไอ้นี่มันเอาให้กูมาถือทำไมเนี่ย เพื่ออะไร
ถามมันดิเพื่ออะไร <laughs>
ดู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 
อ่ะ เสร็จกล้องครับผม
แต่ขนาดนี้ มาดูความเพียบพร้อม
โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ข้างใน